มาข้อนี้มาตอน 11 เลยนะ ถ้า2กำลัง10คูณ2กำลัง x เท่ากับ2เท่ากับ32แล้ว x มีค่าเท่าใด ทีนี้32มันยังไม่เป็นอะไรไม่เป็นเลขยกกำลังใช่ป่ะมาแยกกัน2คูณ16 16คือ2คูณ8 8คือ2คูณ4 4คือ2คูณ2เป็นไง32คือ2กำลัง5โอเคป่ะทีนี้ ฝั่งนี้ล่ะ คูณกันเลขฐานเหมือนเอาเลขชี้มาบวกจริงไหม เกิดอะไรขึ้น แสดงว่า10บวก x จะต้องเท่ากับเท่าไหร่5จริงไหม เพราะฉะนั้น x จะต้องเป็นเท่าไหร่ x ก็จะต้องเท่ากับ5ลบ10หรือเท่ากับลบ5นั่นเองโอเคป่ะตอบข้อขอไข่เลยโอเคไหมใช้สมบัติมันแล้วก็แปลง32เป็นเลขยกกำลังก่อนเพื่อจะให้เทียบได้ว่า x จะเป็นเท่าไหร่เพื่อที่ทำให้สมการสองข้างเท่ากันโอเคไหม ข้อที่12ถ้า a กำลัง12คูณ a กำลัง4เท่ากับ a กำลัง x แล้ว x เท่ากับเท่าไหร่ คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลย ถ้าคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันถูกไหมถ้าฐานเหมือน แบบนี้ก็12บวก4คือ a กำลัง16เป็นไงเทียบได้เลยปะ x เป็นอะไรเลย16เลยเพราะฉะนั้นตอบข้อขอควายแบบนี้โอเคเปล่า ดูฐานเนาะฐานสองข้างมันเหมือนกันอยู่แล้วก็เทียบไปเลย ต่อมาข้อ13จำนวน16ยกกำลัง13คูณ15ยกกำลัง41เมื่อเขียนให้อยู่ในรูป a คูณ10กำลัง n เมื่อ a มากกว่าเท่ากับ1และน้อยกว่า10และ n เป็นจำนวนเต็ม n มีค่าเท่าใด เขาก็คือจะให้เขียนพวกนี้อยู่ในรูปอะไรนั่นเองสั้นๆสัญญากรวิทยาศาสตร์ถูกปะสัญญากรวิทยาศาสตร์ก็คือตรงนี้ตัวเลขตรงนี้ต้องมากกว่าเท่ากับ1แล้วก็น้อยกว่า10แล้วก็คูณอยู่กับ10กำลังอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตรงนี้โหไม่เคยเจอใช่ไหม ไม่น่าจะเป็นตัวเลขแบบนี้ได้เลยจริงปะแต่สังเกตก่อน10คืออะไรคูณอะไร จริงไหมทีนี้เรามี5มีแล้วก็มี2ซ่อนอยู่ใน16เนี่ยเยอะแยะมากเลยถ้าเราจับมันคู่กันมันก็จะคูณได้10ซึ่งมีหลายตัวเลยจริงไหมทีนี้เรามาดูกันว่ามันจะได้10ทั้งหมดกี่ตัวแล้วเหลืออะไรบ้างใช่ไหม ตอนนี้เรามีอะไร16กำลัง13คูณ5กำลัง41ถูกปะ16คืออะไรก่อน16คือ2คูณ2คูณ2คูณ2หรือเท่ากับเท่าไหร่2กำลัง4จริงไหม เราก็จะได้2กำลัง4ทั้งหมดกำลัง13คูณ5กำลัง41เลขยกกำลังถ้ามีวงเล็บแบบนี้เอาตรงนี้มาทำอะไรกัน คูณกัน4คูณ13ได้4 3 12ทด1 4 1 4เป็น52แบบนี้โอเคปะคูณอยู่กับ5กำลัง41โอเคไหม ทีนี้พี่บอกแล้วไง จะได้หา10ให้ได้เพื่อเขียนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็คือต้องมี2กับ5คูณกันอยู่ใช่ปะตอนนี้เราเจอ2กับ5ยัง มีเพียบเลยจริงไหม งั้นเรามาดูซิ มันจะเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้มี2อยู่52ตัว มีอะไรอีก มี5อยู่41ตัว งั้นพี่ก็ปรับเป็นแบบนี้เลย มาดูกัน อันนี้คือ2กำลัง52จริงปะเอาเลขชี้มาบวกกันเนี่ย41บวก11ได้52จริงปะแล้วทำไมพี่ต้องแยกแบบนี้ เพราะ5มันมีแค่41ตัวไง แล้วเรากรุ๊ปแบบนี้เลย เป็นไง ได้10ขึ้นมายัง ตรงนี้จะได้อะไร10ยกกำลัง41จริงไหม2คูณ5ไง ทั้งหมด41ตัว ก็ได้10ยกกำลัง41ตัว คูณอยู่กับ2กำลัง11เป็นไง ได้เลข เป็นแบบสัญญากรวิทยาศาสตร์ยัง ถูกไหม เราต้องปรับตรงนี้ก่อน ตรงนี้2กำลัง11อ่ะ2กำลัง11เป็นเท่าไหร่ ที่พี่เคยบอกเนาะ เอาแบบว่าจำแบบว่าคุ้นๆคือ2กำลัง10ให้เป็น1024น้องลองคูณดูได้เนาะ เพราะฉะนั้น2กำลัง11คืออะไร2048โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนได้ว่า ทีนี้เรามาดูเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ยังก้อนนี้ ยังเพราะอันนี้มันมากกว่า10ไปเพียบเลยจริงไหมถ้าเราจะทำเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ทำไง ก็เติมจุดตรงนี้ถูกป่ะ เราต้องคูณอีกเท่าไหร่นะถึงจะเท่ากับ2048เท่าเดิมคูณกับ10กำลัง3จริงไหมแล้วก็ยก10กำลัง41มาเหมือนเดิมก่อนโอเคป่ะ ตรงนี้คือส่วนก้อนเขียวๆเนาะ อยากเขียวๆตรงนี้โอเคป่ะ ดูดิได้เท่าเดิมไหมคูณกันแล้วได้2048เท่ากันป่ะถ้าได้แล้วตรงนี้มากกว่าเท่ากับ1และน้อยกว่า10แล้วจับตรงนี้รวมกันเลย ฐานเหมือนเลขชี้กำลังมาบวกกันเป็น10กำลัง41แบบนี้เนาะ เช็คอีกทีอยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์แท้จริงยัง ถูกต้องเลยเขาถามอะไรเขาถามว่า n มีค่าเท่าไหร่ n ก็คือเลขชี้กำลังตรงนี้เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังของเราคือ44ก็เลยตอบอะไรได้เลย44โอเคไหม ดูดีๆนะ ต้องสังเกตก่อนว่า10มาจากไหน10มาจาก2คูณ5ทีนี้ที่เขาให้มามันมี2กับ5ซ่อนอยู่เพียบเลยมี2อยู่52ตัวมี5อยู่41ตัวก็เลยจับคู่5กับ2ได้ถึง41คู่เลยได้10กำลัง41ถูกปะ แล้วก็เหลือ2อยู่อีก11ตัวแบบนี้2กำลัง11ได้2048ไงแล้วก็ค่อยๆปรับเหมือนเดิมการเขียนเลขสัญญากรวิทยาศาสตร์เนาะเลยได้เลขชี้กำลังตรงนี้เป็น44โอเคไหม ต่อมา ข้อ14จะเขียน 8,750,000 ในรูป แบบนี้คืออะไร คือสัญญากรวิทยาศาสตร์ยังไงใช่ไหม มาเลยข้อนี้ง่ายกว่าข้อเมื่อกี้ตั้งเยอะทำได้แน่นอน เพราะฉะนั้นการเขียน เป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ พี่ก็ต้องจุดตรงนี้ใช่ไหม จะได้ 8.75 จริงปะทุกข้อก็ 8.75 แล้วเนี่ย เห็นปะ แล้วต้องคูณอีกเท่าไหร่อ่ะถึงจะได้ 8,750,000 เหมือนเดิม มีคูณศูนย์นี้ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 ก็ต้องคูณ 10 กำลัง 6 เพราะฉะนั้นตอบข้อ คอควาย โอเคปะถ้าไม่ชัวร์คูณเลย ดูสิได้ 8,750,000 จริงหรือเปล่า โอเคไหม ต่อมาข้อที่ 15 ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านท่อเก็บน้ำประมาณวันละ5คูณ10กำลัง 11 ลิตร จงหาว่าอ่างเก็บน้ำต้องรองรับน้ำจาก อ่างเก็บน้ำอันนี้ตกอ่างเก็บน้ำไป อ่างเก็บน้ำ ประมาณกี่วันจึงจะได้น้ำ10กำลัง 15 ลิตร ก็คือ หมายความว่าไง 1 วัน ได้มาเท่าไหร่ละ5คูณ10กำลัง 11 แต่ไม่ต้องการเท่านี้ใช่ปะต้องการถึงเท่าไหร่10กำลัง 15 เขาเลยถามว่าต้องใช้เวลากี่วัน จับมาทำไมกัน หารกันได้เลยจำนวนวันเท่ากับ10กำลัง 15 หารด้วย5คูณ10กำลัง 11โอเคปะ ทีนี้เหมือนเดิมเลขยกกำลังถ้าหารกันฐานเหมือนกัน ตรงนี้ฐานเหมือนเลขฐานเหมือน เอาเลขชี้มาทำอะไร เลขชี้มาลบถูกปะก็เป็น10กำลัง 15ลบ11แล้วก็ส่วนด้วย5เหมือนเดิมก่อนโอเคปะ10กำลัง15ลบ11ได้10กำลัง4โอเคปะส่วนด้วย5 10กำลัง4ก็คืออะไรนั่นเอง 10,000 ส่วนด้วย5เป็นไงคิดเลขได้ยังได้กี่วัน ได้ 2,000 วันโอ้โหกว่าจะเก็บได้ขนาดนี้ใช้เวลาถึง 2,000 วันกี่ปีก็ไม่รู้เนาะแต่เขาถามเป็นวันเราก็เลยตอบ 2,000 วันเลยโอเคไหมแค่นำมาหารกันเพื่อรู้ว่าเป็นกี่วันโดยใช้วิธีการหาร แบบเลขยกกำลังเนาะถ้าฐานเหมือนเลขชี้กำลังมาลบกันแบบนี้แล้วก็หารเลขแบบปกติข้อนี้ก็เลยตอบ 2,000 วันโอเคจบแล้วนะสำหรับ mission ที่2เนาะอันนี้เป็นตัว pre-test ของเราอย่าลืมนับคะแนนด้วยนะว่าตัวเองทำได้เพิ่มขึ้นหรือว่ายังไม่เข้าใจเหมือนเดิมถ้ายังไม่เข้าใจเนี่ยกลับไปทบทวนก่อนเนาะ
พี่คะ นมเย็นไหมคะ
อืมขอบคุณค่ะ ความรู้ก็เหมือนไอติมเนาะต้องรีบกินก่อนละลาย
อืมค่ะ